เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์ประจำเดือน พฤษภาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะของชาวราศีกันย์ ว่าในอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ขอเปิดไพ่หน่อยนะ นะสำหรับไพ่ใบแรกก็คือไพ่สิบไม้ หกดาบ อัศวินถือถ้วย เด็กถือเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยสี่ดาบนั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลยในอดีตนะของชาวราศีกันย์นั้นนะคะในเรื่องของความรักบางทีมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามประคับประคองพยายามที่จะ ประนีประนอมหรือพยายามที่จะ อยากจะให้ความรักครั้งนี้มันไปได้ตลอดรอดฝั่งอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะทำตัวสบายๆใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจึงเป็นความพยายามของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามอย่างหนักเลยก็ว่าได้นะอันนี้ก็คือเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยราบรื่น ก็ได้นะแล้วก็บางทีนะชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาถ้าคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวจะเป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวก็ว่าได้ทั้งเหนื่อยทั้งหนักนะงาน ต่อมาเป็นไพ่หกดาบไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันนั้นนะคะก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าจัดแจงหรือพยายามจัดการกับปัญหาที่มันมีอยู่เดิมอยู่แล้วนะพยายามที่จะแก้พยายามที่จะ ทำให้มันดีขึ้นหรือพยายามจะทำอะไรก็ตามนะแต่ปัญหานั้นมันยังคงอยู่ที่เดิมนะ ไพ่ใบนี้จึงบอกให้รู้ว่าถ้าคุณใช้เวลานะคะหรือให้เวลามันเป็นตัวเยียวยาหรือใช้เวลาในการที่จะทำให้ปัญหามันดีขึ้นหรือคลี่คลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ ราบรื่นขึ้นหรือบางทีคุณอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าเพื่อที่จะอยากที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้มันแบบเร็วที่สุดหรืออะไรเงี้ยบางทีคุณก็กดดันตัวเองมากจนเกินไป นะคะก็คือไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าควรที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติหรือใช้เวลาในการที่จะปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นเองนะ ต่อมาก็คือไพ่อัศวินถือถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในเรื่องของการเดินทางของชาวราศีกันนั้นค่อนข้างมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะในช่วงอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงถ้าจะมีความรักหรือคนรักหรืออาจจะไปเจอคนรักหรือความรักอะไรสักอย่างหนึ่งส่วนใหญ่แล้วชาวราศีกันเกิดจากการเดินทางนะอาจจะเดินทางไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปเที่ยวกับเพื่อนๆหรืออะไรก็ตามนะเกิดจากการเดินทางบางทีอาจจะนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ไปเจอกันบนรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะความรักเกิดจากการเดินทางหรือบางทีความรักนะอาจจะเป็นการคบหาดูใจกับคนต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อมาเป็นไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้ก็มีนัยสำคัญเช่นเดียวกันนะคือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะขอโอกาสกลับมาปรับปรุงตัวขอโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามทำอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะหรือตอนนี้ก็พยายามทำอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นการอ้อนวอนขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีกันก็คือไพ่สี่ดาบนั่นเองนะไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคือมีเกิดการบล็อกกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะในกรณีนี้นะอาจจะเป็นชาวราศีกันหรือคู่รักของชาวราศีกันก็ได้ที่มีการบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นั่นเองนะบล็อกเบอร์ Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือทุกช่องทางเท่าที่ที่จะแบบบล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหนื่อยฉันอยากเหนื่อยฉันอยากห่างๆฉันอยากที่จะมีสเปซเป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีธาตุลมราศีธาตุดินและราศีธาตุน้ำนะคะ ต่อมาขอดูไพ่ในปัจจุบันของชาว ราศีกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะคะหรือกำลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับปัจจุบัน สำหรับไพ่ปัจจุบันใบแรกก็คือไพ่สิบถ้วย ต่อมาสามเหรียญ ต่อมา Queen of Pentacles ห้าเหรียญ แล้วก็สามไม้นั่นเองนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกเลย ในปัจจุบันของชาวราศีกันย์นะ ไพ่ใบนี้เหมาะกับคนที่แบบ เอ่อเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ เป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่แล้วจะโฟกัสไปในเรื่องของครอบครัวหรือโฟกัสในเรื่องของลูก อ่า หรือการที่จะมีเวลาว่างให้กับครอบครัวหรืออยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือแบบพูดง่ายๆว่าครอบครัวมาก่อนมาเป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในโมเมนต์ของไพ่สิบถ้วยนั่นเองนะคะ และอีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีกันย์ในช่วงปัจจุบันนะ บางคนอาจจะคบหาดูใจหรือกำลังจะคบหาดูใจกับคนที่อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน เขาเคยมีลูกมาแล้วเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่ากรณีนี้ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะ แต่กรณีต่อไปที่อาจารย์จะพูดคือกรณีของคนที่ มีครอบครัวแล้วนะคะ มีภรรยาแล้ว มีสามีแล้ว มีลูกแล้วอะไรเงี้ย แต่บางทีก็อาจจะมายุ่งเกี่ยวหรือเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกัน อันนี้ก็ควรที่จะพิจารณาแล้วก็ควรให้ดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขานั้น โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะ ไม่มีพันธะใดๆ ต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงาน เพราะว่างานนำมาซึ่งการเงินนะนี่คือหลักๆเลยในปัจจุบันของชาวราศีกันที่ค่อนข้างที่จะโฟกัส แต่คุณเป็นคนกว้างขวางนะ คุณเป็นคนที่เหมือนเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี connection ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน นะมีเพื่อนฝูงมี connection อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าส่วนใหญ่ชาวราศีกันจะมีความรักในช่วงนี้ก็น่าจะเกิดจากที่ทำงาน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมสถาบันนะ เพื่อนร่วมบริษัท หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมกลุ่มร่วมก๊วนเดียวกัน เพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเกิดกลายเป็นความรักได้เช่นเดียวกันนะ บางคนอาจจะไม่ไม่ได้มีเวลาไปเจอคนอื่นไงนะคะ จะได้แบบประมาณว่า รักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็น โมเมนต์ประมาณนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือบางทีถ้าชาวราศีกันคนใดที่ยังคงโสดอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีประมาณว่ามีพ่อสื่อแม่ชักนะคะ มาแนะนำให้เรารู้จักกับคนนั้น รู้จักกับคนนี้สิเขาเป็นคนดีนะลองคุยดูนั่นนี่ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะผู้หญิงชาวราศีกันในช่วงปัจจุบัน อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่รสนิยมดีมากนะคะในเรื่องของการใช้ของในเรื่องของการแต่งตัวนะคะอะไรก็ตามไลฟ์สไตล์ของคุณในช่วงนี้จะเป็นประมาณนี้นะและอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกคุณเป็นเหมือนเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่รู้จักหารู้จักเก็บรู้จักบริหารจัดการรู้จักการลงทุนนะแล้วถ้าเกิดผู้หญิงชาวราศีกันคนใดนะคะลงทุนในเรื่องของที่ดินหรือบางคนอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินอะไรเงี้ยจะเหมาะมากๆกับคุณในช่วงนี้บางคนอาจจะเล่นหุ้น อะไรอย่างเงี้ยลงทุนในที่ดินอสังหาริมทรัพย์อันเนี้ยเหมาะมากๆกับคุณเช่นเดียวกันแล้วก็ในเรื่องของความรักส่วนใหญ่นะถ้าคุณจะมีความรักหรืออะไรเงี้ยพยายามที่จะมองหาคนที่มีฐานะระดับเท่าเทียมกันหรือว่าสูงกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นค่อนข้างที่จะพิจารณาค่อนข้างที่จะเลือกนะเพราะว่าความรักอย่างเดียวในยุคสมัยเนี้ยมันกินไม่ได้แล้วนั่นเองคุณคิดแบบนี้ต่อมาผู้ชายชาวราศีกันใบนี้คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีไลฟ์สไตล์ที่เขาเรียกว่าอะไร รสนิยมดีนะการใช้ของดีๆเธอเป็นคนที่หาเงินเก่งจัดการบริหารจัดการลงทุนเก่งเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะบุคลิกของเธอเป็นอย่างนั้นแล้วดีไม่ดีเธอน่าจะมีฐานะหรือเรื่องของหน้าที่การงานนะดีกว่าผู้ชายชาวราศีกันก็ได้เช่นเดียวกันต่อมาเป็นไพ่ห้าเหรียญใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าชาวราศีกันคนใดยังคงใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยยังคงไม่ระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินนะบอกเลยนะใบนี้เป็นไพ่ล้มละลายหรือไพ่ยาจกนั่นเองนะแล้วคุณอาจจะต้องได้นำเงินเก็บนั้นออกมาใช้จ่ายออกมาพยุงธุรกิจของคุณหรืออะไรต่างๆนานานะคะโดยที่คุณอาจจะคิดได้นะก็ต่อเมื่อแบบสายไปแล้วนะแต่ถ้าใบนี้มาเตือนใจชาวราศีกันก่อนที่คุณจะ เผลอลงทุนหรือว่าเผลอที่จะไปใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยหรือว่าอะไรแบบ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรเงี้ยก็สามารถเตือนสติได้เป็นอย่างดีนะคะนะอันนี้เป็นการเตือนจากไพ่ใบนี้ก็แล้วกันนะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าถ้าใครเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกันก็ขอให้ดูให้ดีๆบางทีเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังแค่ผลประโยชน์บางอย่างบางทีถ้าคุณมีชื่อเสียงเขาก็เข้ามานะคะบางทีถ้าคุณฐานะดีหรือพอมีเงินอะไรเขาก็เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณอะไรเงี้ยพอคุณตกทุกข์ได้ยากหรือพอคุณหมดผลประโยชน์แล้วปุ๊บเขาก็พร้อมที่จะหันหลังแล้วก็เดินจากไปเลยคนพวกนี้ไม่จริงใจนั่นเองนะคะก็ต้องระวังคนพวกนี้ด้วยนะต่อมาเป็นไพ่สามไม้นะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกันอาจารย์อยากจะบอกว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วโดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วเป็นธุรกิจครอบครัวนะอาจจะเป็นธุรกิจที่แบบพ่อแม่ของคุณทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีโอกาสว่าชาวราศีกันนั้นจะเข้าไปเทคโอเวอร์หรือเข้าไปดูแลนะคะหรือสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวเนี่ยโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้แล้วก็ไปได้ดีด้วยนะในเรื่องของความรักอาจารย์คิดว่าเอ๊ะบางทีชาวราศีกันอาจจะยังคิดถึงความหลังคิดถึงความรู้สึกแบบมันอาจเป็นแบบอาจจะเลิกลากันไปแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีคนอื่นคนใหม่กันแล้วตัวเองก็มีคนใหม่แล้วแฟนเก่าของคุณอาจจะมีคนใหม่แล้วแฟนใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ยังรู้สึกแบบ เออตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเธอสบายดีไหมนั่นนี่มันก็เกิดคำถามในใจเนาะคนที่เคยผูกพันกันคนที่เคยรักกันอะไรเงี้ยมันอาจจะคิดแบบนี้นะคะบางคนอยู่ไกลกันแสนไกลบางคนอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันในช่วงนี้บางทีก็ขาดหายการติดต่อกันไปเลยบางทีก็เกิดคำถามในใจว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างบางทีเขาอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นนั่นนี่คุณไม่สามารถที่จะรู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะมีโมเมนต์ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะของชาวราศีกันนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินและก็ราศีธาตุไฟค่ะ ต่อมานะเป็นไพ่ใน เดือนพฤษภาคม ของชาวราศีกันนะคะว่าจะมี อะไร นะ เกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้นนะ ไพ่เดทมาเลยใบแรกเลยนะ ต่อมา Queen of Cup สี่ไม้ สิบเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยอัศวินถือไม้นั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกบางคนอาจจะตกใจเอ๊ะได้ไพ่เดทอาจารย์แล้วชีวิตหนูจะเป็นยังไงไม่ต้องตกใจนะคะฟังความหมายลึกๆของไพ่เดทซะก่อนนะจริงๆแล้วไพ่ใบนี้คือไพ่ประจำของชาวราศีพิจิกนะคนที่เกิดชาวราศีพิจิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไพ่ใบนี้นะในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกันนั้นบางคนอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกหรือกำลังจะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่คุณเป็นคนที่จะรักแรงแล้วก็เกลียดแรงพอสมควรนะในช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้เลยนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายอาจจะอยู่ในช่วง move on หรือบางทีอาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปแต่ก็พยายามที่จะ move on กันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเจ็บในใจลึกๆนะมันเป็นความรู้สึกที่แบบรักครั้งนี้เป็นรักที่แบบฝังรากลึกในใจเลยฉันจะไม่มีวันลืมเลยในชีวิตของฉันอะไรเงี้ยมันจะเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นแล้วก็รักแรงแรงแล้วก็เกลียดแรงด้วย นะก็จะเป็นประมาณนั้น แล้วก็คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์นะในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะโชกโชน ไม่ว่าจะดีในเรื่องของเอ่อ memory ในเรื่องของด้านดีด้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนแบบช้ำใจหรือ ทุกข์ใจได้เป็นอย่างดี เพราะคุณแบบผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาก็คือ Queen of Cup ผู้หญิงชาวราศีกันย์ใบนี้ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกังวลสับสน หรือว่าเรียกง่ายๆว่าอาจจะเซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความรู้สึกได้ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าคุณมีความรักในช่วงนี้ คุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีความกังวลว่าตัวเองทำหน้าที่แฟนได้ดีแล้วหรือยังนะ หรือบางทีถ้าคุณเป็นแม่นะ คุณทำหน้าที่แม่ที่ดีของลูกๆแล้วหรือยัง ทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดีของสามีแล้วสามีแล้วหรือยังอะไรประมาณเนี้ย ก็จะเกิดคำถามแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่จริงๆแล้วคุณทำได้ดีแล้วแหละนะคะ คือมันดีแล้วคุณไม่ต้องกังวลไม่ต้องสับสนอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเซนซิทีฟง่ายนิดนึงในช่วงนี้จึงรู้สึกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกันย์ใบนี้นะ คุณมีโอกาสที่จะคบหาหรือกำลังพูดคุยคบหาอยู่ก็ได้นะ กับผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ เขาเรียกว่าอะไรเรียบร้อยนะ หรือเธอเป็นคนพูดน้อย หรือเธอสามารถเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้คุณพูดอะไรเธอก็เอออตามไปตามคุณได้ง่ายๆ แต่อาจจะมีข้อเสียของเธอนิดนึงนะ เธออาจจะเซนซิทีฟง่ายนิดนึง อาจจะสับสนกังวลใจได้ง่าย บางทีคำพูดของคุณแต่ละครั้งเนี่ยควรกลั่นกรองซะก่อนก่อนที่จะพูดออกมา เพราะมันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจหรือความรู้สึกของเธอได้ง่าย ต่อมาเป็นไพ่สี่ไม้ใบนี้ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะมีหลายคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่หรือทำบุญบ้านใหม่หรือเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้บางคนจะปลูกบ้านใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันบางคนมีการขยับขยายที่อยู่อาศัยให้มันใหญ่ให้มันดีกว่าเดิมนะในเรื่องของธุรกิจนะจากห้องเช่าเล็กๆอาจจะไปเป็นตึกแถวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยจะดีมากๆนะสำหรับไพ่สี่ไม้ใบนี้มีการเฉลิมฉลองมีการแบบ คือพูดง่ายๆพื้นฐานของมนุษย์นะคะคือถ้ามีบ้านมันเหมือนความมั่นคงอย่างหนึ่งในชีวิตชาวราศีกันเช่นเดียวกันก็คิดแบบนั้นนะต่อมาคือไพ่สิบเหรียญใบนี้นะก็คือพูดง่ายๆตรงๆว่าชาวราศีกันนั้นนะ พอที่จะมีมรดกตกทอดจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีโอกาสที่จะได้รับมรดกเหล่านั้นตกทอดมาถึงชาวราศีกันนะคะบางคนอาจจะได้รับมาในรูปแบบของที่ดินในเรื่องของเงินในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนี้ นะต่อมาเป็นไพ่ Knight of Wands หรือว่าอัศวินถือไม้นั่นเองนะ คือจริงๆแล้วไพ่ใบนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการที่คุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะหรืออดทนอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานโอเคจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ควรอ่านในเรื่องของการทำงานหรือการงานอะไรเงี้ยมันจะเหมาะเพราะว่ามันเป็นไพ่ไม้ใช่ไหมแต่อาจารย์อ่านในเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะทำด้วยความมั่นใจมั่นคงนะคะคุณต้องมั่นใจในระดับหนึ่งแหละว่าคนคนนี้คุณต้องรักในระดับหนึ่งคุณถึงพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะรักพร้อมที่จะ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ ถึงจะแบบต้องพร้อมแล้วก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะอาจจะห่างๆจากคนรักบ้างนั่นนี่นะแต่ว่ามีเวลาบ้างปุ๊บก็บึ่งรถไปหากันได้สบายๆเลยนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกนะราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟราศีธาตุดิน ขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีกันใบแรก สี่ดาบ Queen of Wands แล้วก็สิบถ้วยนั่นเองสำหรับไพ่สี่ดาบคือความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้มีโอกาสว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความรักความสัมพันธ์นั้นจะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้อาจจะเป็นเพราะว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ฉันเหนื่อยละฉันฟังคำขอโอกาสฉันฟังคำขอโทษของคุณฉันฟังคำแก้ตัวของคุณมานานและหรืออะไรเงี้ยฉันรู้สึกเหนื่อยฉันอยากรู้สึกว่าฉันอยากจะกลับมา หาตัวเองกลับมารักตัวเองหรือห่างกันสักพักหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นได้นะต่อมา Queen of Wands นะคือจริงๆความรักของชาวราศีกันในช่วงนี้คือมองโลกสดใสมองโลกในแง่ดีเอาไว้ก่อนจริงๆแล้วความรักของชาวราศีกันคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะบางราศีอาจจะมองโลกในแง่ร้ายบ้างในเรื่องของความรักแต่ชาวราศีกันคือมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ของความเป็นจริงนี่แหละคือเสน่ห์ต้นๆของชาวราศีกันเลยก็ว่าได้แล้วก็เป็นคนสดใสร่าเริง friendly นี่แหละขอให้รักษาตรงจุดนี้เอาไว้นะถือว่าเป็นเสน่ห์ของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ นะ ต่อมาเป็นไพ่สิบถ้วยใบนี้คือไพ่ที่เหมาะกับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเป็นพ่อแม่เป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะหาเวลาให้กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดเพราะครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้นั่นเองและมีโอกาสว่าชาวราศีกันบางคู่นะคะมีการวางแผนร่วมกันกับคู่รักแล้วว่าเราจะมีการวางแผนที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันมีลูกกี่คนนั่นนี่มีการวางแผนร่วมกันแล้วก็ได้เช่นเดียวกันหรือพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันย์นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ